ซื้ออะไรดีครับ
ขายอะไรบ้างครับ
ซูเปอร์แมนแบทแมน
ไอตัวนู้นตัวนู้นอะไรครับตัวนู้น
มีนี่
กี่บาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทแล้วตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ชื่ออะไรครับ
เอเซเอ
เอเซเอ <laughs> กี่บาทครับ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยเลยเหรอครับอ๋อแล้วในนี้อันไหนแพงสุดครับ
อันนี้ครับ
อ๋อหนึ่งร้อยบาทน่ะเหรอครับ อยากได้อันสวยๆอะครับไปฝากโยเกิร์ตหน่อยอะครับ ช่วยเลือกให้อันหนึ่งได้ไหมครับโยเกิร์ตเหมาะกับอันไหนครับ อ๋ออันนี้กี่บาทครับเนี่ย
สองบาทครับ
อันนี้สองบาทโอเคครับ อ่า อ่านั่งต่อนั่งต่อมีลูกค้ามาอีกคนนึงอีกแกเขาบอกว่าอยากไปฝากลูกสาวจังเลยลูกสาวอยากได้เอาอันไหนดีครับ เด็กผู้หญิงเขาต้องใช้อันไหนอะครับ
นี่ครับเพราะว่ามีเซรามูนนะครับ
อ๋อเพราะว่ามีเซเลอร์มูนอ๋อตัวนี้เหรอครับเซเลอร์มูนนะครับ
ครับ
อืมโอเคครับโอเคครับอ่าโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
มีลูกค้ามาอีกครับ
มาอีกแก้วเหรอครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ไปฝากเด็กผู้ชายหน่อยครับ
เด็กผู้ชายต้องใช้ อันนี้
อ๋อนี่อะไรอะครับ
มีเนียนครับ
มินเนี่ยนไปไหนครับเนี่ย
เรารับตู้มารับ
รอรถตู้มารับมาไม่ใช่ลอยกระทงเหรอครับเนี่ย
ไปลอยกระทงรับ ผู้มารับขี่ไป ถึงที่ลอยกระทงครับ
อ่าโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่ร้อนแล้วครับ
แล้วลูกค้ามาอีกครับ
ไม่มาแล้วครับร้อนแล้วครับอ่ะนั่งลงสวัสดีครับก่อนเร็ว เดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่พักก่อน
ขามา
โอเคมานั่งลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่อุดหนุนน้องนนท์นะครับ
คุณพี่หนูนะคะ
น่า